สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอน ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องคอมมี่ลูกชาวนาพี่น้องเอ้ยสำหรับในมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินพี่น้อง
หาปลา
หาปลาบ่เอาสบายดีปลาลุงท่านอยากกินนม ถูหญ้า
หาปลา ไป
มาลุ้นมาส้มมาเบิ่งมาเสียพี่น้องว่าของเฮาสิ สมมักสมปรารถนาบ่มื้อนี้เนาะ
อ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ทางหลังกล้องแล้วก็หลังไมค์พร้อมแล้วก็สิออกข้างหน้ากล้องแหละพี่น้องเอ้ย
สอน ลองแหยงใหม่
ต้องแยงไมค์พี่น้องหยิบแยงมื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดสอนได้หรือบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง สิมานอยู่บ่ สิได้กินหยังมื้อนี้ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยในน้องนี่ว่าสิมีหยัง เฮาก็บ่ฮู้คือกันในน้ำนี่ก็ได้
น้องเขาเอง
เออ
<laughs> น้องลุงราม
น้องลาม
บ่แม่นน้องเขาเนาะ
จะเป็นจั่งใดบ่ได้ลองหยิบซะเลย นะ
อันนี้คืออยู่นอกว่ะ
ทางใดก็ได้กินเขาทางใดก็ได้
บ่
มันบ่คักก็เข่งเขา
มีเพลงมีย่านบ่
งาน
อันไม่ใช่ว่าสอนฟังค่ะมันมีหมอฮีนนะ
เป็นจั่งใดมือกล้องเฮาเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่บ่ มันบ่คุ้มเด้
อย่ามาเป็นหยัง
มันบ่คุ้มคือมันเล็ดเลาะ
โอ้ยคือลูกน้อย
บ่มีห้อยคนสอนบ่ ก็บ่
บ่ ออกเลยเจ้า โอ้ย มันเลิกก็มัน บาทเดียวนี่บ่พอ จังสิแม่ ต้องสิมาน เออ เป็นจังไดโอ้กบตัวหนึ่ง
หินแห่ กบกบกบ
โอ้
อ๋อมันกระโดดได้วะ
โดดได้มั้ยนี่
ไปมันในโซนนี้ไปเรา โซนนี้ไปเรา โซนนี้ไปเรา
เอาขาไปให้พอข้ามไว้กะคุ
โอ้ย อุ้ยไปแล้วเนาะ
แน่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 
พี่น้องเอ้ย
ห้ามใส่ล้างของ
สอดปลาตะอิดแกแหกมัน
ใส่ล้างของพี่
เฮ้ยสิครูก็เต้น
ใส่คุ
ไม่
แมงตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
มัน โดดนอน
ฮะ
มันโดดนอน
มันโดดนอนไม่ใช่มันโดดนอนนะ
น่ามันโดดนอน
เบิ่งเบิ่ง อันนี้บ่
มันนี่แหละ
โอ้ยมันปีนท้องว่ะมันโดดนอน
มันตัวยินดองนั่นแหละ
โอ้ย
มันมาจับตัวเต่านะครับ
มันบินดองให้เฮาเบิ่ง
ไปจับเอาแมงตับเต่าไปใส่แมงตับเต่าเร็วๆเอาขู่ไปเอาขู่ไป
เฮาเห็น
นี่เอาขู่ไปให้พอคอมใส่ไว้
เอ้า
เอาไปแม่มันดูดมือพอคอมเลยได้นี่
มาทำไมขู่นะ ขู่มาขู่ในโต๊ะนั่นขู่
โอ้ย
กบจนใหญ่ เป็นขาลูก
สุดก่อน
เป็นน้อยน้อย
ไม่น้อยบ่
น้อยน้อย
มันสิแล่นหนี
นั่นตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่งหนูไหน ตัวหนึ่งน้องหนูไหน
โนหนึ่งนางหนูไหน
ตัวหนึ่งน้องหนูไหนคุณ
ลูกเขียด
โอเขียด
มันทีนี้ไปบ้านเรา
จะหนีไปซ้าย
มันชี้ไปนี้ไปนั่นมันออกไปหาเรา
ป้าน่ะพอคอมได้จังหวะบุมี
ไปแล้วกบหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณน่ะนี่
โอ้ย กบใหญ่นะ
นี่นี่
จังว่าคือบ่เห็น
ที่หลายได้
นายแท้บ่ลูกเขียด
ไข่มันก็ยังเป็นอยู่เนาะยังมีไข่
ไข่ยัง
ไอ้ใส่ทีนี้ไปว่าเรา
มันตกใหม่ๆ
ไอ้ฉี่ใส่เฮา
ยังขี่ใส่เจ้านะ
บ้านน้ำน้ำน้ำฉี่ใส่เฮา
โอ้ย มาแต่เว้นผู้เฒ่าคอมเพิ่นจะกินปีโป้ พาเฒ่าคอมไปซื้อปีโป้เพิ่นโง่มาจนค่ำ ทุย่า ทุย่าคันอยากกินปีโป้
อันท่านเด็บมานี่ว่ามันน่าตื่นเฮา
โอ้ยอันนั้นมาแนวนั้นแนวแนว บักหลามาแต่ไสลูก
เฮาสิพ่อ
ซื้ออยู่ไส
ซื้อหางบิง
ซื้ออยู่หาลุงปิง
ซื้อหางบิงหันแหละ
เจ้าได้ยังแน่
ไม่ได้บอกนายคือนอน หาเรา
ได้ยังเกาะได้ปีโป้ ใส่
นั่น
ได้ยังแน่เอามาแนะนำมึงดู นี่คือยัง
หานก
อาหารนกอันนี้คือ
หา พี่บอก
ปีโป้ยังอีก
โลเสียม
เสียม อียังนะ
ตู้ที่สมาร์ท
โอวัลตินสมาร์ท
ตู้ที่สมาร์ท
อียังอีกลูก
นม
นม ลูกกินตัวใดก่อนโม ลูกกินตัวใดก่อนโม
กินนั่นนี่ถ้าเราห้ามกินนอนแน่สอน
กินนมแล้วซะก่อน เท่าหนามุม
มา
ไปลงรอบสองเนาะ อียัง
สีเหลือง
สีเหลือง
ขอสีเหลือง
อ่ะ
ขอสีเหลือง นั่นก็สีเหลือง ก็สีเหลือง
ให้พ่อคอมเก็บเลย พ่อคอมเก็บเป็น
นั่นก็สีเหลืองออกมาแล้ว
บาทที่ช่องบาทที่ช่องเอาแมวอีกกระปูนะลูก
ไอ้ขโมยเขาหนู
ซองกับกบคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มาขำมืดเลยพี่น้องเอ้ยมาบ้านนี้
ทำไวไว
มืดไว้อลี
ไวขนาด
ของเรา
รอบสองเด้อนี่พี่น้องโอ้ยหวกหวก
มัน
ซองกับประมาณนี้พี่น้องเอ้ยหวกก็ได้หวกก็แม่นหวกกบดอกพี่น้อง
นะ
หวกเขียดโม่
หวกเขียดโม่ กบเพิ่นไปแล้ว
ไอ้ ไม่ครับ
พายเหยียบกบนะฮะ ถ้าคอมนะฮะ
เอาอีกวะ
ห้ามนะเหยียบนะ เก็บนะแม่คอม
โอ้ยแกบอกเว้นนะ
คือบ่เป็นคือบ่เป็น
ไว้ตั๊กแตน
ฮะ
ตั๊กแตน
ใช่
นั่นตั๊กแตน
ตะกแตนมาแต่ใช่
แต่มันเอาลงน้ำ
เออ
แต่มันลงน้ำ
วายตะกแตนคือลงนะ
ลงน้ำน้ำกันเลย
แม่นบ่ตะกแตน
แม่ฮันนะ
ว้ายคือหูจัก มันเป็นอะไรตัวกระตะกแตนมันมีหยังแน่
มันไม่ดี
มันมีตีนมีหยังอีก
มันโดดได้
มันโดดได้
มันโดดได้มีหยังอีก
มันนี่โดดสูง
มันโดดสูง
สูงหันแหละ
กระโดดสู้มันตั๊กแตนหรือเปล่า
นั่งการโดดสูงหันแหละ
มันมีตาอยู่บ่
มันนี่ตาหันแหละ
มีขาบ่
มันนี่ขาหลาย
มันมีก้นบ่
อะไร
ไว้มัน นี่เปิดแบบมันเนาะ
เต้นสิเต้นไปแล้วเด้ละหัวเขียดเพิ่นนี่ก็
น้ำแห้งแล้วโป้งค้าและเพิ่นนี่
ไวเลยเนาะ
วัฒนาการของเขาเจ้า
ตั๊กแต
พบความแห้งแล้ง
น
เอาครับ
ออกมันบ่แม่นตั๊กแตนจักแมงอีหยัง ขึ้นมาบาทที่3พี่น้อง
อุ้ย
โตอีหยังอันนั้นน่ะ เฮ้ยดึงดังดึงดัง
มันลอยงู
นั่นคือตัวอะไรเฮ้ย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 
พูดเต้นไปแล้ว พูด
ว้าย บาทที่3บาทสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้นะ คือสิจบกันเท่านี้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มันสิโดดใส่เด้อว้ายปุ๊บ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 
บ้าบ้า
โอ้ยบ่ด่าเสือมันสิมาพ่อพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ไปหาแม่มัน
ว้าย
ปล่อยหาแม่มัน
ว้ายพุ่นน่ะเอาคือเต้นโด่งๆไปนั่นวะ
ปล่อยหาแม่มัน
ไปแล้ว
ไปหาแม่มันแล้ว
มันไปหาแม่มัน มันเป็นแม่ของมันไหน
เอียงเป็นแม่ของมันอันนี้บาทที่3พี่น้อง
ไว้ก็ที่นี้ไว้เรา
ใช่
นั่งก็ที่นี้ไว้เรา
อย่ามัน
ออกมัน นี่เขาที่
เต่าก็
ของเรา
นกแก้วนกคุณทองเอวเอวเอว
ไม่ทำ ก็เป็นดีไปเรา
นี่ไม่ใช่
มันนี่ไม่ต้องหนอง
อย่ามันไปหาลูกมัน
มันเป็น เอาจะไปต้มกินไหน
เอาไปต้มกินบ่
เอายังไปต้มกินนะ
เอาจะไปต้มกิน
พี่ลูกมาทางพี่มันบังกล้อง ลูกยับมาทางพี่ เออ ลูกเจ้ากบเป็นหยัง
เอาก็ต้ม
ต้มให้ไผ
ต้มไหมมันกิน
ต้มให้บังฮัมบ่
นั่งงั้นนั่งแต่นั่น
ตักแตนนะใช่
นั่นมันโตหนังอ่ะ
จักแมงอีหยังแมงสีเสียด
มันจะเอิง
นั่นตะเอิง
แมงจะเอิง
ตอด
แกงมัน
มันตอด มันมีไล่คือแมงดานี่
ต่อได้หรอแกงมันหรอ แกงมันเหมือนวะ
มันมีไล่คือแมงดามันตอดหัวเลย ไป
เอาเสียม
จบ
ขำ
ทุบ
จบ
ซบมาพาควรพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอเฮากะ สิได้ขอจบลาพี่ลาน้องไว้สำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบโมขอบใจพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่เขารับชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดีโอ้ยหยุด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 ลืมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ละหัวนี่พี่น้อง ใช้เห็นอยู่บ่วะเอากล้องเงียงมาใส่อย่ามันเต้นออก
ส่ำนี้พี่น้อง
คือบ่ชัดเจนว่ะ
ส่ำนี่ละ
คือบ่แจ้งเนาะ
โอ้แจ้งแล้วแจ้งแล้วพูน
นี่หมานอยู่เด้อพี่น้องกบสอง
โอ้
อันนี้ละหัวกบตัวเพิ่นไข่แต่หัวปีเด้นี่เนาะพ่อคอม
เป็นโตแล้ว
เอาพอๆกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี